เอาละครับกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการ Close Up News นะครับหลังจากที่ดูอะไรเพลินๆงามตาไปเรียบร้อยแล้วครับเรามาเรียนรู้กฎหมายกันดีกว่าครับให้เราใกล้ชิดกฎหมายกันมากยิ่งขึ้นครับเพราะกฎหมายนี้มีอยู่ในสังคมสังคมทุกที่ย่อมมีกฎหมายครับ พบกันนะครับในช่วงนี้ครับช่วงกฎหมายน่ารู้อ่ะน่ารู้จริงๆนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นกฎหมายนั้นที่ใดมีสังคมที่นั่นย่อมมีกฎหมายแน่นอนครับวันนี้ครับเราจะมาดูในเรื่องส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติกันดีกว่าพระราชบัญญัตินั้นเป็นกฎหมายที่รองมาจากรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายที่สูงสุดของประเทศนะครับแล้วก็พระราชบัญญัตินี้ก็คือเป็นกฎหมายที่ไว้ต้องมีรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเครื่องที่เราเป็นแกนหลักๆนะครับถ้าเกิดพระราชบัญญัตินั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญอันนั้นก็จะ ไม่มีผลบังคับใช้นั่นเองวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าผู้ชมหลายคนคงใช้คอมพิวเตอร์กันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียครับทั้ง Facebook Twitter ไฮไฟ ครึ่งโบราณไปแล้วนะฮะมีการส่งต่ออีเมลภาพต่างๆซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้บุคคลต่างๆนั้นได้เสียหายและบางทีส่งภาพไปเยอะๆอย่างเช่นโฆษณาแฝงใน Facebook อย่างนี้นะครับส่งมากไปเนี่ยเขาเรียกว่าสแปมไอ้สแปมแบบนี้มันผิดกฎหมายครับซึ่งในมาตรา สิบเอ็ด ครับเขาได้บัญญัติไว้นะครับในพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับมาตรา สิบเอ็ด ระบุไว้ว่าผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่คนอื่นโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าวอันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุขนะครับต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ PowerPoint ค้างไว้นะฮะมีอยู่สาม keyword ที่สำคัญนะครับอันแรกครับคือข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เขาบัญญัติไว้นะครับนั่นก็คืออีเมลนั่นเองตามนิยามศัพท์นะครับที่ได้ร่างกฎหมายนั่นคืออีเมลนั่นเองที่เราส่งอีเมลกันทุกๆวันหรือแม้กระทั่งในโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นก็รวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับคำที่สองครับที่บัญญัติในกฎหมายเอาไว้นะครับนั่นคือโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลนะครับซึ่งเรื่องนี้นั้นสำคัญมากครับเพราะไม่ใช่เรื่องโดยมิชอบเหมือนกับกฎหมายมาตราอื่นในพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติของการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นนะครับแต่เป็นเรื่องปกปิดปลอมแปลงแหล่งที่มาของข้อมูลการปกปิดแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นคือเราคือเราไม่เราเราคือเขาปกปิดเอาไว้แล้วเขาไม่บอกว่าคือแหล่งที่มาคืออะไรหรืออาจจะบิดพริ้วข้อมูลทำให้ผู้นั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นจะตรวจสอบได้นะครับตามศัพท์กฎหมายเขาเรียกว่าข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับข้อมูลทางจราจรคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเรียกง่ายๆครับภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า ไอ พี address นั่นแหละนะครับว่า ไอ พี address เนี่ยคือเราส่งข้อมูลไปเนี่ย ไอ พี address อันไหนอย่างเช่นในหอกลางของเราก็มี ไอ พี address ของหอกลางแต่ละคอมแต่ละเครื่องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปกปิดหรือเราใช้เราใช้ ไอ พี address อันอื่นซึ่งปลอมแปลงเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นอันตรายนะครับแล้วก็ ตรวจคือข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็คือโดยมิชอบนั่นเองนะครับการเปลี่ยนแปลงตรวจสอบแหล่งที่มาข้อมูลนั้นก็คือผิดกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ชื่อนามแฝงนะครับเราใช้ชื่อนามแฝงหรือใช้ชื่ออื่นๆนะครับการกระทำเหล่านี้ถือว่าไม่ผิดตามพระราชบัญญัติมาตรานี้นะครับเพราะว่าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลได้นั่นเองนะครับส่วนคำสุดท้ายครับในกฎหมายเมื่อสักครู่นั่นคืออันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุขคำนี้คืออะไรคำนี้นั่นก็คือตามตามตามในลักษณะนี้ก็คือต้องมีการตรวจสอบกันครับว่าจะมีการรบกวนการใช้โดยปกติสุขหรือเปล่านะครับต้องพิจารณานั้นรอบด้านอยู่พอสมควรนะครับต้องมีมาตรฐานจรรยาบรรณนะครับของการวัดว่ารบกวนส่วนบุคคลเนี่ยเป็นปกติสุขเนี่ยมากหรือน้อยเพียงใดอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตีความนะครับเพื่อเรื่องขึ้นสู่ศาลก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลว่ามากหรือน้อยเพียงใดนะครับส่วนโทษนั้นที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งมีโทษปรับสถานเดียวไม่มีจำคุกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นโทษค่อนข้างเบานะครับเมื่อเทียบเคียงกับมาตรฐานในการบุกรุกการบุกรุกก็คือการบุกรุกที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนั่นเองนะครับอันนี้จะหนักกว่ามากซึ่งยอมความกันไม่ได้แต่เหตุการณ์แบบนี้คือเหมือนกับแบบว่าทำให้เกิดการก่อกวนก็สามารถยอมความกันได้นะครับซึ่งก็ปรับไปนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทตามพระราชบัญญัตินะครับการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบเอ็ด นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นในช่วงเกี่ยวข้องกับกฎหมายน่ารู้ครับทุกๆวันครับเราจะมีนะครับในรายการ Close Up News ครับเราจะได้รู้กันนะครับว่ากฎหมายนั้นที่ใดมีสังคมที่นั่นย่อมมีกฎหมายนั่นเองครับช่วงต่อไปนะครับจะเป็นข่าวสารที่น่าสนใจหรือเป็นช่วงอื่นๆที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับช่วงหน้าสักครู่ครับ